สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระเข้ามาใหม่นะครับ ก็แกะสลักจากเจได type A นะครับ เป็นหยกจากพม่านะครับ องค์นี้ก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ มีสีดำนะครับ อยู่ตรงหน้านะครับ แล้วก็ช่วงอกแล้วก็แขนนะครับ เขียวอมดำนะครับ เข้มมากนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับเป็นเนื้อแก้วนะครับ เป็นเนื้อแก้ว ก็เป็นหยกจากพม่านะครับ เป็นเกรดเจได type A นะครับ องค์นี้สวยนะครับ แปลกตานะครับ ก็ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ 10.5 เซนนะครับ ความกว้างของฐานนะครับ อยู่ที่ 8 เซนนะครับ พี่ๆครับท่านใดสนใจนะครับหยกแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ เจได type A นะครับ สวยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจ ให้ด้วยนะครับผม หยกจากพม่านะครับ แกะเป็นพระพุทธรูปนะครับ เจได type A นะครับสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ